ตัวนี้บ่ได้ย่างครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่กุสุคนเนาะครับมื้อนี้ก็มาพบกันดีคือเก่าครับกับผมบ่าวหน่อยลอยกินเนาะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินครับ เมนูประจำช่องคือเก่าครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มี ส้มส้มงัวน้อยกับส้มหมูครับนี่ส้มงัว ด้านหลังนี่เป็นส้มหมูครับ ญาติพี่น้องบ่เห็นเอ้ายอกันขึ้นมาเลยพี่แบบหลายด้านหลังนี่ มีแบบสุกแบบดิบ กับตำถั่ว ส้มผักแก้มครับพี่น้อง ตัวนี้ส้ม ส้มงัว งัวน้อยดิบเฮ้ยงัวน้อยยังก็ส้มงัวน้อย ตัวนี้เป็นส้มหมูครับพี่น้อง ตัวนี้ส้มหมูครับ เอาบ่ต้องเบาลายยายห่างครับพี่น้องน้ำลายแตกกันเนาะครับมาแบบคำๆก็มีแมงไม้นำ ก็รู้สึกว่าหิวข้าวแห้งแล้ว บ่ต้อง ลีลาเนาะครับเนาะลงมือเลย เอาลืมน้องเนยว่า <laughs> ก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยลอยกินแล้วก็ น้องเนยแล้วก็สาวน้อยร้อยเอ็ดด้วยเด้อครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับการติดตามแล้วก็การรับชมนะครับ ลงเลยคำแหลกแหกหมาน เข้าห่อนๆดีพี่น้องมึงที่ล่ะ น้องเนยหนึ่งไปถ่าแต่ว่ามาคำกับเขาก็ยังห่อนๆไอทวนทวนทวนอยู่ อือเขาเอาอย่างนี้ ให้มันเย็นมันจังบ่นั่น อืมเอาลงมือเลย
นี่บ่ตัวสุก <laughs> โอ้ได้เป่าบ่
ผักแบบหลายเนาะ
มา
บ่ว่าจะผักกับแม่งกับแบบหลาย <laughs> มาแบบที่คำๆก็เจ็ดแนวกินแล้วครับพี่น้อง ขนาดมาหาเมนูแบบง่ายๆเนาะคือจัง ส้มที่
อืม
เฮ็ดแล้วแต่ว่าได้มาย่างครับมื้อนี้ก็เลยมาคำ เมนูประจำช่องของน้องเนยว่ะเมนูประจำช่องคือ ส้มงัวหรือส้มหมู แกะกระเทียม ผมใส่ส้มหมูพี่น้อง ตัวนี้บ่ได้ย่างครับ ครับ ของแท้เลย เข้ากันขนาดกระดูกโดด ลูกโดดพริกสดนี่ก็สิหอมๆครับเข้ากันดีเลยครับเนาะ อืม ผักกับผักแกมกับแบบหลาย มันต้องขึ้นมาดอก มันใหม่สิจับมัน มาเด้อครับพี่น้อง หรือว่าพี่น้อง สดปปลาว ที่เป็น เอฟ ซี น้องเนย หรือว่า เอฟ ซี สาวน้อยร้อยเอ็ดกะยานะครับ กลับมาแซ่บๆน้ำกันครับผม เมนูนี้ก็เป็นเมนูแซ่บครับเป็นเมนูแบบ เป็นเมนูแบบเขาเวติบ ตัวนี้ก็สมผักครับพี่น้องเอ้ยลืมบอกพี่น้องสมผัก สมผักกาด เอ้ยสมผักยังกว่า
ผมผักกะหล่ำปลี
อืม
อืมขอบใจก็ผักบัว
สมผักเสียงกันนี่บ่ได้มา สมผักกำลังปีแล้วก็ใส่ครับลูกโดด แม่งใหม่ก็มาหลาย เสียงรถปูบ่
แม่น
แม่น
รถไฟฟ้า
แม่งใหม่หลายครับพี่น้อง แตงคนละ แซ่บบ่
สุดยอดอืม
ชิมมันนะ
<laughs>
อืมแซ่บว่ะ ตัวอัน
อืมผักสลัด
อืม
แบบ
กรอบดีเนาะแม่ว่าเนาะ
มา
อืม
ตัวนี้ของ แหนมหมูหรือว่าส้มหมูครับ เบิ่งครับพี่น้อง ส้มหมูจะเป็นเนื้อสีขาวๆ ส้มงัวจะเป็นสีแดงๆครับ ที่มึงส้มหมูอ่ะ โคตรแซ่บ
บุกแกงแบบแกงกับแบบ
กรอบ
เดี๋ยวเราปริมาณว่ะ
ยา
เนี่ยบ่เห็นกันครับ มันสิ
รส
มันจะมีรถบังครับด้านหน้า ได้ยินแต่เสียง <laughs> อืม
พอเนี่ย มันละเนย
อืม
ผักสลัด
มันก็เบิดแล้วเนาะ เอาผักแนวไหนก็กินด้วย มันว่ากินผักมันมีประโยชน์ทุกอย่างบ่ต้องเลือกกินผัก ได้ไหมน้องเนย <laughs> อืมเกือบดิจอก อืม อืม โคตรแซ่บ อืม อืม ชิมเบื้องต้นบ่สุกนะแซ่บละ อืม แซ่บไปเลย
อืม แบบแซ่บ
ฉันบ่กินเบิดก่อนนะ
<laughs>
ส้มผักแซ่บ ส้มผัก
เพิ่มผักแซ่บ
อืม
เมนูนี่จะเป็นเมนูแบบ เมนูประจำช่องเนาะ
แม่นแล้ว
ที่จะกินบ่อยที่สุด คือส้มงัวน้อย อืม เออครับพี่น้อง ส้มงัวกับส้มหมูครับส้มงัว ใบตองบ่หลายเลยครับพี่น้อง ใบตองน้อยนึงเนาะ
แกะคราวเดียวก็ฮอด
อืม อืมมันแกะ เดี๋ยวกินตัวนี้หมดก่อน ค่อยแกะให้ดู อืมส้มพังแซ่บ อืมตัวสุกแบบหลายพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมจะแกะเบิ่ง เป็นส้มที่ ย่ายเนาะครับเพิ่นเฮ็ด แม่ค้าแบบ เพิ่นเฮ็ดเองกับมือเนาะครับบ่แม่น บ่แม่นร้านบ่แม่นหยังครับ ใบตองสั้นแรกผ่านไป นั่น สั้นที่สองพอเนื้อเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ ใบตองสองสั้น
ตอนนั้นจะ
เอาน้ำบ่
ตอนนั้นจะบาท
ส้มเนื้อ ยี่สิบ ส้มหมูสิบบาท
สมมุติสิ
อืม ให้แม่แตงอยู่หนูใช่ไหม แซ่บหลายครับพี่น้อง กินไปเบาไป กินไปเบาไปแบบมาลำซ้ำแซ่ อืม อืม ผักกาดวาซาบิ อืม พี่น้อง ผักกาดวาซาบิ
อืมแบบคือเลยอะ
คือบอก
อืม
ภาษาอีสานกับ ผักกาดหินเนาะ เวลากินแล้วมันจะกลิ่นดังเลยครับพี่น้อง แบบขึ้นดังเลย แซ่บๆเหมือนกันเด้อครับพี่น้อง
แมงบินตอมไปตอมมา
บรรยากาศ เงียบๆ คลิปนี้ ไม่ค่อยพูด น้องเนยบอกว่าไม่ค่อยพูด กินอย่างเดียว ล่างแล้วบ่เนี่ย อืมบ่ล่างเลย
อืมถุง
อืม อืมอืมเอาเอาเอาอีหยังเลยพี่น้อง
แม่
อืม แม่ก็อยากออกกล่องนำ
แมวอยาก มีส่วนร่วม
อืม
ในคลิป
นะครับพี่น้อง ท่านมาคำกะ ยากแม่ง ท่านมาก็เว้นกะยากแม่งคือกันครับแมงวัน
ยามเว้นเจทายแต่วันหยุด เสาร์อาทิตย์
แต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์
แม่น
ชวนไปสวดกะบ่อยากไป อยู่นี่เพราะว่าเป็นหยังคันทายในบริเวณที่เฮาอยู่นี่ มันสิมีแมงวันคันเข้าป่ามันสิบ่มีเลย มื้ออื่นเนาะ
โอเค
มื้ออื่นหยัง
<coughs> ลงด้วย
แม่พ่อเราน้ำให้แม่นะ
มื้ออื่นต้องโทรหาปลา ปกติแม่นี่นั่งกินเป็นชั่วโมงนะ ไม่ยังคือเศร้าเลยเหรอวะ
แม่กินข้าวปุ้นก่อน
ปวดแก้ว
อืมเจนเอามาลงคลิป <laughs> เท้านอนเราเอสไปจะกินไปเดี๋ยวแสบเลยครับกินประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะปกติ
ตังเอ็ม
อืมจังอิ่มเนาะ แต่ว่าพอลงคลิปนี้มันก็ตื่นกล่องครับพี่น้อง อืม
แม่กินข้าวปุ้นมาก่อนมาจาก
อืม แม่ร้อยกินก่อนแล้วเหรอ
อืม
อืม บ่มีความอดทน <laughs> สาวหน่อยร้อยเอ็ด หลักกินข้าวก่อนครับพี่น้อง
ส่งให้น้องนะว่ะ
อืม อืม เอาให้น้องเนย
ส่งให้ชายอุ่น
เบาน่วงหัวมวนนะครับพี่น้อง คันบ่บอกก็บ่ได้หัวคันบ่ อืมยังก็ คันบ่เบาก็บ่ได้หัว คันบ่ตัวก็บ่ได้ม่วนอืม
คันบ่ตัวก็บ่ได้ม่วน
โหดแซ่บ
เหลือแต่ตอนบักพริกมัน
อืม อ้าวสาวน้อยเอ็ก บิ๊กกล้อง
<laughs> ก่อนอื่นก็คลิปนี้ก็ พากันอิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ขอไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด แชร์ให้บ่าวหน่อยลอยกินนำแหน่เด้อค่ะ เสียงนี่ก็สิแหบๆแหน่จักหน่อยค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเชียร์เด็กน้อย เตะฟุตบอล <laughs> สิแข่งกีฬาสีแล้วนะค่ะ เสียงก็บ่ค่อยมีแหน่จักหน่อย ค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ